สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 12 เดือน 7 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็จะให้4ชุดเน้นวัดใจนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ มาดูงวดล่าสุดกันก่อนนะคะ ของวันที่ 10 เนาะ แอดให้เด่น 7 1 5 นะคะ เน้นวิ่งรูดไปให้ที่ 1 และ 5 นะคะ พี่น้องจ๋า ผลที่ออกนะคะ 90 90 18 นะคะ 90 นี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ 90 นี่มาทั้ง 2 ตัวล่าง ชุด 6 ตัวแล้วก็ชุด 4 ตัวนะคะ ส่วนบนนะคะออก 018 นะคะ เข้าเด่น 1 วิ่งรูดนะคะ เจาะเข้า 18 ในชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าตารางของเราก็มาที่ 18 นะคะ เน้นให้เนาะ 15 17 นะคะ พี่น้องจ๋า มา 18 นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เจาะหลุดนะคะ ในชุดเน้นเนาะ แต่ว่าเข้าในชุดกัน 18 นะคะ พี่น้องจ๋าตารางมา 18 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามแอดเนาะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะคะ พี่น้องจ๋า สายเจาะ ในตารางนี้ลองจับวินกันดูนะคะ พี่น้องจ๋าตารางนี้ค่อนข้างแตกบ่อยเนาะ บางทีเข้าบนล่างเลยนะคะ 3 ตัวก็มีเนาะ สำหรับเลขในตารางนะคะ แอดก็ให้ไปแค่ 6 ตัวนะคะ ลองจับวินกันดูนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 12 นะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาแอดลืมติด 3 ตัวให้เดี๋ยวนะ สำหรับแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของวันที่ 12 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 915 เนาะ 4 ตัวก็จะเป็น 5915 นะคะ พี่น้องจ๋าลองจับดูจับวินดูนะคะ เลขในตารางเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ 159 เน้นไปให้ที่ 5 และ 9 นะคะ ระวัง 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ติดเลขผีบอกให้ด้วยนะคะ 69 เนาะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้น 15 19 57 59 นะคะ 2 ชุดนี้ 19 กับหัวเป็น 16 ด้วยนะคะ 59 กับหัวเป็น 56 ด้วยเด้อ ชุดกันนะคะ แอดหยิบจับในตารางให้เนาะ หรือว่าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ลองจับวินกันดูเนาะ บางคนจับแม่นได้ 3 ตัวนะ งวดนี้ขอให้เข้าตัวที่แอดเจาะให้เน้นให้นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เฮงๆปังๆทุกท่านเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า